Skibidi Toilet นะครับ เป็นตัวที่เป็นหัวมาจากHalf-Life พวก Gmod อะไรพวกนี้นะครับ ออกมาจากโถส้วม แล้วก็วิ่งไล่วิ่งหนีกับเจ้าตัวที่เป็นหัวเป็นกล้องนะฮะเต็มไปหมดเลยนะครับ คือเข้าใจว่าเริ่มต้นมาเนี่ยน่าจะเป็นตัวเพลงหรือว่า MV ใช่ไหม Skibidi นะครับ มีเพลงอยู่ แล้วหลังๆ คือเป็นแอนิเมชันที่แบบสู้กันบ้างอะไรบ้างเต็มไปหมดเลยนะฮะ เจ้า Skibidi นะครับ Skibidi Toilet ในวิกินะฮะเขาบอกไว้ว่าเจ้า Skibidi Toilet เนี่ยเป็นสิ่งที่ส่วนตัวนะครับ เป็นส้วม ส่วนหัวนี่เป็นหัวของคนนะครับ ซึ่งเป็นตัวละครมาจาก Half-Life Gmod อะไรประมาณนั้นนะฮะ ซึ่งโกรธมากแล้วก็มีความฉลาดมากด้วย พวกเขาเหล่านั้นถูกนำโดย Skibidi Toilet God หรือ G-Man อ๋อ ถ้าเป็นส้วมที่เป็นหัวของ G-Man คือเป็นผู้นำเลยใช่ไหม เป็น God ในวันที่ G-Man Toilet นะครับ หรือว่า God ของ Skibidi นะฮะ โกรธมากนะครับ เขาจะตัดสินใจประกาศสงครามกับผู้คนนะครับ สิ่งมีชีวิต ซึ่งก็คือ Cameraman เป็นอีกขั้วหนึ่งอีกฟากหนึ่ง ซึ่งเป็นองค์กรที่คอยจัดการ Skibidi Toilet นะครับ ซึ่ง Skibidi Toilet เนี่ยก็มีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมากนะฮะ ไม่ใช่ว่าจะสู้ได้ง่ายๆ แต่ว่าจุดอ่อนอยู่ที่การกดส้วมนั่นเอง <laughs> คือไม่เข้าใจ ใครเป็นคนคิด อ่ะ ใน map นี้เป็น map แนวตามหานะครับ เป็น morph ตามหาแบบต่างๆ อันนี้คือเวอร์ชัน Family คือเริ่มต้นเนี่ยมาจากตัว Garry's Mod แต่ว่าไปไปมาๆคือก็มีหลายแบบ มีหลายแบบ มีหลายการ create นะฮะ อันนี้เป็น electric ไฟฟ้าอ่ะฮะ อ๋อ นี่Robux คือเราแปลงร่างได้ใช่ไหม Morph มีเยอะไหมโอ้โหเฮลิคอปเตอร์ก็มีบอกมี jump scare ด้วย <laughs> jump scare ยังไง อ๋อเป็นการพุ่งชน รถถังก็มีฮะ Skibidi นั่งอยู่ข้างบน อันนี้เจ้า Noob อันนี้เฮลิคอปเตอร์ อันนี้เวอร์ชันไหน โอ้โห มีเพลงด้วย เดี๋ยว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 อันนี้ NPC ใช่ไหมเนี่ย นึกว่าคนตอนแรก อันนี้อะไร โอ้ นี่ไงทองคำอ๋อ เป็นแบบนี้ โอ้ เวลาเดิน เวลาเดินมีหน่วงๆด้วย jump scare ไม่เหมือนกัน อันนี้ยื่นหน้าออกมา นี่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 โอ้โห อ๋อ ของตัวนี้อยู่ตรงนี้ ดูหน้าซะก่อน เอ้ยอย่ามาอย่ามา อันนี้อยู่ตรงไหน อันนี้น่าจะเป็นตัวปกติเลย มีเอียงซ้ายเอียงขวาโอ้ข้างบนนี่ ปีนขึ้นไปใช่ไหมอ่ะส้วมปีนขึ้นไป Skibidi เออ กด อือฮึอู้ SCP ก็มา คือไปได้ไกลเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้โห อันนี้ นั่งส้วมอยู่มีหน้าอันนี้ขึ้นมานี่แบบหลอน อันนี้คืออะไร มีสองอัน ข้างบนหยิบไม่ได้ใช่ไหมซูเปอร์แมน Skibidi ซูเปอร์แมนโอ้อันนี้ดูเท่ อันนี้ดูเท่ส้วมบินได้ jump scare เป็นไง โอ้ เหมือนกันเลย ไม่ได้ต่างกัน ยื่นหน้าออกมา โอ้ อันนี้ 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 อยู่ไหน อยู่ไหน อันนี้ส้วมใหญ่ อันนี้ส้วมใหญ่ อยู่ไหนเนี่ย น่าจะอยู่แถวนี้ อยู่ไหนเนี่ย มันต้องมีส้วมทองคำอยู่แถวนี้ ที่จะเก็บ อ๋อ นี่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 ใช่ไหม ใช่ของนายไหมใช่ โอ้ไม่ใช่คนละคน อันนี้คือตรงตัวเริ่มเลย อ๋อ อันนี้เป็นส้วมแบบโถยืนนะฮะ <laughs> คืออะไรเนี่ย ใครคิด ใครเป็นคนเริ่ม คือใน MV คือมันจะเป็นแอนิเมชันนะฮะ ใน Garry's Mod อยู่ไหนเนี่ยของนายอ่ะ เฮ้ย หายตัวได้ด้วย ออกมาได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหม อันนี้อันใหญ่หรือว่าเป็นบอส โอ้โห แมงมุม เฮ้ย ทองคำด้วย <laughs> ปีนได้ไหม ไม่ได้ Skibidi <laughs> ไม่มีแขนไม่มีขา เออ ต้องเป็นคนถึงจะปีนได้ ข้างบนตรงนี้อ๋อ อันนี้ Cameraman ใช่ไหม ฝ่าย Cameraman ใช่ฮะ สองฝ่ายสู้กัน เห็นในแอนิเมชันนี่คือสู้กันดูเดือดมากเลยนะ สู้กันมันมาก สงคราม Cameraman กับ Skibidi อันนี้ก็หน้าปกติคิ้วติดกัน <laughs> มีการยืดคอ มีการแบบเอียงซ้ายเอียงขวานะฮะ jump scare สิ ไม่ต่างกันเท่าไหร่อ่ะ ไม่ต่างกันเท่าไหร่ตรงนี้ ส้วมที่ถูกทิ้ง ส้วมที่ถูกลืมไม่ได้ใช้งานแล้ว เอามากองกันตรงนี้ อยู่ข้างบนอันหนึ่ง ปีนขึ้นไป เออโอ้หน้ากาก ส้วมเหม็นเหรอ ส้วมหน้ากากแก๊สกันพิษ โอ้โห อันนี้ขยับเร็ว <laughs> ส้วมมันเหม็น มีอย่างนี้อันหนึ่ง โอ้ อันนี้ค่อนข้างเกรี้ยวโกรธเกรี้ยวกราด ดูปากซะก่อน อ่าฮะ ตรงนู้นมีอีกอันหนึ่งฮะ ขึ้นไปยังไงเนี่ย Toilet Corporation โอ้โห อันนี้มาแบบ